ห้องใต้ดินที่ไม่มีใครกล้าเข้า ในเมืองเล็กๆที่เงียบสงบมีบ้านหลังเก่าตั้งตระหง่านอยู่ บ้านหลังนี้มีห้องใต้ดินที่ถูกปิดตายมานานหลายสิบปี ว่ากันว่าในอดีตเคยมีเหตุการณ์ร้ายแรงเกิดขึ้นในห้องนั้น ทำให้ผู้คนหวาดกลัวและไม่กล้าเฉียดใกล้บ้างว่ามีเสียงแปลกๆลอยออกมาจากห้องใต้ดินในยามค่ำคืน เพิ่มความน่าสะพรึงกลัวให้กับสถานที่แห่งนี้เป็นทวีคูณ เรื่องเล่าเกี่ยวกับห้องใต้ดินถูกเล่าขานจากรุ่นสู่รุ่น กลายเป็นตำนานที่ไม่มีใครกล้าพิสูจน์ เด็กๆในเมืองมักจะท้าทายกันให้เข้าไปในบ้านร้างหลังนั้น แต่ไม่มีใครกล้าพอที่จะลงไปยังห้องใต้ดิน ทุกครั้งที่มีใครพยายามจะเปิดประตูห้องใต้ดิน มักจะเกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้นเสมอเช่นไฟดับลมพัดแรง หรือได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาทำให้ทุกคนต้องถอยหนีด้วยความหวาดกลัว ข่าวลือเกี่ยวกับห้องใต้ดินแพร่กระจายไปทั่วทำให้ผู้คนต่างพากันหลีกเลี่ยงที่จะพูดถึงมัน มีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อนนท์ไม่เชื่อเรื่องผี เขาคิดว่าเรื่องเล่าเกี่ยวกับห้องใต้ดินเป็นเพียงเรื่องหลอกเด็ก นนท์ตัดสินใจที่จะพิสูจน์ความจริง เขาเตรียมไฟฉายกล้องถ่ายรูป และอุปกรณ์อื่น ๆ ที่จำเป็นแล้วมุ่งหน้าไปยังบ้านร้างในคืนเดือนมืด เขาตั้งใจว่าจะสำรวจห้องใต้ดินให้ละเอียด และเปิดโปงเรื่องโกหกทั้งหมดให้ทุกคนได้รู้ นนท์ค่อยๆย่องเข้าไปในบ้านบรรยากาศภายในมืดมิดและเงียบสงัด เขาเดินลงบันไดไปยังห้องใต้ดินอย่างระมัดระวัง เมื่อถึงหน้าประตูห้องใต้ดิน เขาสูดหายใจลึกๆ แล้วเปิดประตูออก ทันทีที่ประตูเปิดออกอากาศเย็นเยือกก็พัดหนาวขนลุกซู่ และรู้สึกเหมือนมีใครกำลังจ้องมองเขาอยู่ ภายในห้องใต้ดินมืดสนิท นนท์เปิดไฟฉายส่องสำรวจไปรอบห้อง เขาเห็นเฟอร์นิเจอร์เก่าๆที่ปกคลุมไปด้วยฝุ่น และข้าวของกระจัดกระจายอยู่เต็มพื้น มีกลิ่นอับชื้นและกลิ่นเหม็นเน่าลอยคลุ้งไปทั่วห้อง นนท์รู้สึกไม่สบายใจ แต่เขาก็พยายามรวบรวมสติและเดินสำรวจต่อไป ขณะที่นนท์กำลังสำรวจห้องใต้ดินอยู่นั้น เขาได้ยินเสียงแปลกๆ ดังมาจากมุมห้องด้านหนึ่ง เขาค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ๆ และส่องไฟฉายไปยังทิศทางของเสียง เขาเห็นเงาดำๆเคลื่อนไหวอยู่ เขาตกใจมาก แต่ก็พยายามตั้งสติและเดินเข้าไปดูใกล้ๆ เมื่อนนท์เข้าไปใกล้เงาดำนั้น เขาก็ต้องตกตะลึง เงาดำนั้นคือตุ๊กตาเก่าตัวหนึ่งที่วางอยู่บนเก้าอี้โยก ตุ๊กตาตัวนั้นมีใบหน้าที่น่ากลัว และดวงตาที่จ้องมองมาที่นนท์อย่างดุร้าย เก้าอี้โยกเริ่มโยกเองอย่างช้าๆ นนท์รู้สึกขนลุกซู่ และเริ่มไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เขาเห็นเป็นเรื่องจริงหรือไม่ ทันใดนั้นไฟฉายของนนท์ก็ดับลงห้องใต้ดินตกอยู่ในความมืดมิด นนท์รู้สึกหวาดกลัวอย่างจับใจเขาพยายามเปิดไฟฉายอีกครั้ง แต่ก็ไม่เป็นผล เขารู้สึกเหมือนมีใครกำลังจ้องมองเขาอยู่ และมีลมหายใจอุ่นๆรดต้นคอเขานนท์กรีดร้องออกด้วยความกลัว นนท์พยายามคลำทางเพื่อออกจากห้องใต้ดิน แต่เขากลับชนเข้ากับอะไรบางอย่าง เขาคลำดูแล้วพบว่าเป็นผนัง เขาพยายามเดินไปตามผนัง แต่ก็พบว่าห้องใต้ดินนั้นกว้างกว่าที่เขาคิดไว้มาก เขาเดินวนไปมาอยู่ในห้องใต้ดินอย่างไร้ทิศทาง ในที่สุดนนท์ก็พบประตูทางออก เขาเปิดประตูและวิ่งออกมาจากห้องใต้ดินอย่างไม่คิดชีวิต เขาไม่หันกลับไปมองอีกเลยเมื่อเขากลับถึงบ้าน เขาก็ล้มตัวลงนอนและหลับไปทันที หลังจากเหตุการณ์ในคืนนั้น นนท์ก็ไม่กล้าเฉียดใกล้บ้านร้างหลังนั้นอีกเลย เขายอมรับว่าเรื่องเล่าเกี่ยวกับห้องใต้ดินนั้นเป็นเรื่องจริง และเขาได้สัมผัสกับความน่ากลัวนั้นด้วยตัวเอง เรื่องราวของนนท์ถูกเล่าขานไปทั่วเมือง และทำให้ผู้คนหวาดกลัวห้องใต้ดินมากยิ่งขึ้น และจนถึงทุกวันนี้ห้องใต้ดินนั้นก็ยังคงถูกปิดตาย และยังคงซ่อนความลับดำมืดเอาไว้ ไม่มีใครกล้าที่จะเข้าไปสำรวจอีกเลย และเรื่องเล่าเกี่ยวกับห้องใต้ดินที่ไม่มีใครกล้าเข้า ก็ยังคงถูกเล่าขานสืบต่อไป